สวัสดีครับผมแจ็คแมคโครอีโมจิหัวเราะสวัสดีครับ ก่อนที่จะสวัสดีหรือยังเม้นแรกกันขอคนละ1ไลค์ได้ไหมท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนมาท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพามาเล่นเครื่องบินนะท่านผู้ชมเครื่องบิน BV238 นะท่านผู้ชมซึ่งเป็นเครื่องบินที่มีขนาดลำใหญ่มากแล้วก็ผมบอกเลยว่า damage แรงมากนะท่านผู้ชมโอเคแล้วเราจะไปดูกันเลยว่าเครื่องบินลำนี้มันจะโหดหรือเปล่า โอเคไปดูกันเลย บล็อกบักโบรเว็บซูม ID ไก่ตัน Roblox map Blox Fruits ราคาเริ่มต้นที่ 1 บาท มีโอกาสได้เผาวีซีด้วยนะ และไอเทมโหดระดับพระกาฬอีกมากมาย โคตรเจ๋ง และมี ID ไก่สุ่มเพชร map Anime Adventure ราคาเริ่มต้นที่ 9 บาท มีโอกาสได้ mythic ด้วยนะ คุ้มจัดถ้าสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป สวัสดีผู้ที่ชื่นชอบการทำสงครามให้พวกลูกน้องแกอย่ามาบังเลยดู <laughs> ลูกน้องมาบังหน้าลูกพี่แบบนี้เลยเหรอมาท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพามาทำภารกิจอันนี้เว้ยนี่นะ BV238 Quest กับทหารนักบินอะไรวะเนี่ยมาท่านผู้ชมก็คือผมเห็นภาพปกเกมมันเขียนว่า mega plane ใช่ไหม mega ก็แบบเครื่องบินมันน่าจะลำใหญ่นะดูจากไงนี่นะเห็นไหม ผมใกล้จะปลดล็อกได้แล้วเดี๋ยวผมจะพามาทำภารกิจเบื้องต้นนะถ้าใครยังไม่รู้ว่าภารกิจมันทำยังไงนะอันแรกนะท่านผู้ชม 1,000 point เว้ยเราต้องไปจัดการเครื่องบิน B29 นะท่านผู้ชมซึ่งมันจะอยู่บนน่านฟ้านะผมรู้สึกว่ามันจะไม่ตอบโต้เรานะมันเราไปยิงได้สบายๆเลยประมาณนั้นถ้ายิงแต่เครื่องบินก็ประมาณ80กว่าลำหรือเปล่า81ลำนะก็จะได้ 1,000 point แล้วก็ไปยึดตึก Infinity Tower ก็จะได้500แต้มแล้วก็หลังจากที่ยึดมันก็จะบวกแต้มให้เรา10 point ต่อวินาทีอะไรหรือเปล่าประมาณนั้นผมรู้สึกว่ารอประมาณไม่กี่วิมันก็บวกได้400-500เลยนะผมก็ได้เก็บจากส่วนนั้น เยอะพอสมควรแล้วก็จัดการ B29 ก็ไม่ได้จัดการเยอะขนาดนั้นนะก็ยิงไปเรื่อยๆส่วนมากจะได้จากยึดตึก Infinity มากกว่า Infinity Tower แต่ละบางคนมาแย่งอะไรประมาณนั้นนี่เหรอเครื่องบินว้าวฉันชอบ เครื่องบินที่ผมจะใช้นะก็คือ F35 เดี๋ยวผมจะเอาไปจัดการพอเปิดเสียงในเกมลืมเปิดอีกแล้วตึกนี้ไม่รู้ว่ามีใครยึดหรือเปล่าเอ้ยมีคนยึดเว้ยนี่ไงท่านผู้ชมเครื่องบิน B29 เราจะจัดการเครื่องบินอันนี้ก็ได้นะมันก็จะบวกแต้มให้เราเพิ่มไปด้วยประมาณนั้นแหละไม่ยากหรอก ใช่ปะ นี่ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป อันนี้เราก็จะได้ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้บวกทีละ 1,000 เลยนะ เหมือนมันบวกทีละเท่าไหร่วะทีละ950งี้เหรอไม่รู้อะ นี่รู้สึกว่า B29 มีเยอะมากเลยนะท่านผู้ชม นี่ยิงไป จะไปยึดอันนี้ด้วยก็ได้นะผมจะลงไปยึดอันเนี้ย ผมจะลงแบบดีๆเท่ๆเน่เป็นไง ลงแบบเท่ๆอ่ะขี้เกียจเท่แล้วโดดเลย <laughs> อันนี้ผมจะมายึดของชาวบ้านเขานะข้อเสียก็คือเราจะโดนเขาสวนกลับหรือเปล่า อันแน่แกยิงฉันไม่ได้หรอกฉันเอาทหารแพทย์มาทหารพวกนี้ยิงไม่แรงนะ ยิงเบาจัดลูกน้องเราก็จะจัดเอาเดี๋ยว มาผิดทางเวรกรรมเนี่ยเราต้องขึ้นอันเนี้ย ขึ้นมาขึ้นมาลูกน้องแล้วก็จะไปยึดท่านผู้ชม ยิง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  นี่ อันนี้มันไปชั้น20เนี่ยวะ มันถูกปะวะ มันไปชั้น20ถูกละ เพราะว่าอันนี้มันจุดสูงสุดของตึกไงเราต้องไปชั้น20เว้ย แล้วก็ไปไหนวะเพื่อไปยึดตึกเนี่ยแล้วก็ลงมาตรงนี้นะท่านผู้ชม สำหรับใครยังไม่รู้ เนี่ยแล้วก็มายึดธงตรงเนี้ยมันจะบวกให้เรา500แต้มแล้วก็บวกแต้มให้เราเรื่อยๆนะรอบละ400แต่บวกเร็วอยู่นะ ระวังทหารพวกนี้จัดการด้วยกรุณาเอาลูกน้องมาด้วยนะฉันเตือนแล้ว <laughs> ไอ้ลูกน้องผมหายคนนึงอ่ะผมเอามา3ไม่ใช่เหรอไม่นะฉันเอาลูกน้องมา3คนนี่ โอ้ไม่3 2 1อันนี้มันก็จะเป็นของเราประมาณนั้นแล้วก็จะได้แต้มบวกด้วยเห็นไหม เนี่ยตอนนี้ผมแต้มใกล้จะครบละเดี๋ยวผมจะไปจัดการเครื่องบินอีกปะเนี่ย เครื่องบินอยู่ด้านนอกนู่นไอ้ตรงนี้โคตรเท่เลยวะเดี๋ยวผมกลับไปเอาเครื่องบินผมก่อนนี่เห็นไหม79,000แล้วฉันจะเต็มแล้วแต้ม ขึ้นมานี่แล้วก็น่าจะขึ้นลิฟต์นี่ไงลิฟต์ไปชั้น20 Let's go ฉันจะมาเอาเครื่องบินฉันนี่ไงเครื่องบิน เอาแต้มผมจะบวกครบแล้วนี่หว่าท่านผู้ชมเดี๋ยวผมยิงเครื่องบินให้ครบเลยแล้วกันแล้วเราก็จะไปลองไปเล่นเครื่องบินลำนั้นดูยิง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 เข้าไปเลย F35 โอ้โหยิงรัวๆเครื่องบินนี่มันถึกระดับหนึ่งนี่ผ่านแล้วได้เครื่องบินแล้วไหนว่าเครื่องบินของฉันอยู่ไหนเนี่ยนี่ไง BV238 เครื่องบินยักษ์แต่งอะไรได้บ้างวะไม่มีลายอะไรเลยโอ้โหลำโคตรใหญ่เลยผู้ชม spawn มาเลย spawn มาเลย โอ้โหใหญ่กว่า AC 130อีกนะเนี่ยจะไปสู้กับใครวะเนี่ยมันยิงอะไรได้บ้างวะท่านผู้ชมวะเดี๋ยวขอมาดูก่อนไม่มันบังคับแปลกๆวะเลี้ยวดี โอ้ไม่มันยิงอะไรได้บ้างเนี่ยกระสุนอะไรวะกระสุนระเบิดโว้ น่าจะลบทางบกสบายเลยนะท่านผู้ชมแล้วก็มีอะไรกด F ทิ้งระเบิดเงี้ย โอ้โหทิ้งระเบิดโคตรเยอะเลยอารมณ์เหมือน B17 หรือเปล่าไหนยิงกับ B29 ดิโอ้ไม่ทำไมมันใหญ่จังเลย โอ้โอ้อย่าพึ่ง อย่าพึ่งตกอย่าพึ่งตกโอ้ my god ใจเย็นๆใจเย็นๆมันบังคับยาก ใช่ไหมวะ บังคับแปลกๆยังไงไม่รู้เล่นมุมมองบุคคลที่หนึ่งไม่ได้มุมมองระยะไกลเล่นไม่ได้นะท่านผู้ชมโอ้ my god โอ้ my god ยิงชาวบ้านเขา ไม่รู้ว่ายิงอะไรมันไม่มีอะไรให้ยิงเลยพวกแกไม่ออกรบกันเหรอเดี๋ยวผมจะมาทดสอบความแข็งแกร่งโดยให้ missile ศัตรูมายิงผมเอ้า บ้านนี้ไม่มีอันนี้เหรออะไรปืนต่อต้านอากาศอะไรอะไม่มีเหรอท่านผู้ชมยิงยิงยิงยังแกต้องโดนระเบิดชั้นกด F ตุ้ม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 ไม่โดนสักนัด มันลำใหญ่เทอะทะมากท่านผู้ชมบังคับค่อนข้างก็ไม่ได้ยากนะแต่มันช้าไปก็จะบินไปบินมาก็จะเลี้ยวได้มันดูดิ แต่ลำมันใหญ่มากนะท่านผู้ชมโคตรใหญ่อะไหนผมลองลงจอดดิ ดูดิมันลำใหญ่มากนะท่านผู้ชมไอผมลองมายึดอันนี้ดูเฉยเผื่อมันได้ของดีเฮ้ยได้เพชรกดขึ้นก่อน ดูดิลำแบบใหญ่บินโอ้โหใบพัดไม่พัดนะ <laughs> โอ้ไม่เอ๊ะทำไมคนมันเงียบจังวะ ยิงเอ้ย เอาดิ คาฐานไปเลย ก็ถือว่ายิงแรงนะแต่มันก็ยิงคนนะท่านผู้ชม เราจะเอาไปสู้รบกับยานพาหนะได้ยังไงทำไมคนเงียบจังวะทุกวันเนี้ย <laughs> ไม่ได้ออกรบเลยให้ท่านผู้ชมผมเจอคอปเตอร์ด้านหน้ายิง ยิง นี่คอปเตอร์อะไรวะถึกจังวะ Black Hawk หรือเปล่า มันหันไม่ได้360องศาเว้ย ดูท่านผู้ชมข้อเสียหลักๆเลยก็คือการเลี้ยวโค้งนะ จะเลี้ยวได้ทีนึงนี่โอ้โหบอกเลย น่าจะโดนเครื่องบินเล็กสอยไปก่อนแล้วมั้งใช่ปะดูดิ เลี้ยวโค้งแบบโอ้โหคอปเตอร์ลำนั้นท่านผู้ชมเราต้องได้เราต้องได้ยิงยิงนี่เรียบร้อยพังไปแล้วแต่คนไม่แน่ใจว่ารอดหรือเปล่าโอ้โหก็จะเลี้ยวได้ เป็นชาติดูเครื่องบินแบบเครื่องบินพิวๆอ่ะมันก็จัดการเราหมดแล้วผมว่า ทิ้งระเบิดนี่ไม่ค่อยได้ใช้เลยนะนี่กดทิ้งลงไปไม่รู้จะระเบิดหรือเปล่า ในว่ามันผมเห็นคนแวบๆเฮ้ยมีคนไปยึดตรงนั้นยิงลงไปท่านผู้ชมเผื่อโดนกระสุนหมดกระสุนหมดยิง ทิ้งระเบิด ตุ่มต่ำตุ่มต่ำเฮ้ยโดนโดนโดน โดนอะไรไม่รู้ เฮ้ยฐานทัพไทยนี่ว่าฉันจะยิงแก ในผมลองให้ปืนต่อต้านอากาศยานเขายิงผมดิ เขามีหรือเปล่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ไงล็อกเป้าผมแล้วท่านผู้ชม เฮ้ยถือว่าถึกอยู่นะนี่ผมยิงพลุไปด้วยโอ้โหตีโค้งไกลอีกแล้วโอ้โหก็จะเลี้ยวได้ดูดิออกนอกแมปก่อนนะผมว่าเฮ้ยท่านผู้ชมเจอเครื่องบินอะไร <laughs> ไล่ยิงไม่ทันนะดูดิเขาแบบพลิ้วดูเราโอ้โหกว่าจะตีโค้งอะไรได้แบบนี้โอ้โห แต่ความถึกมันถึกหรือเปล่าวะไม่เห็นหลอดเลือดอะไรเลยยิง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  แกจะมาขี่ชนฉันทำไมนี่แหละจังหวะนี้ดูดิดูดิอ้าวโหไม่ทันแต่กระสุนช้าไม่ทันชาวบ้านเขาหรอกท่านผู้ชมบอกเลยถ้าจะไปสู้รบกับเครื่องบินรบเครื่องบินเจ็ตนะไม่ทันเขาจริงๆนะ <laughs> เครื่องบินสายแท้งของเรามีความถึกแต่ไม่มีความพลิ้วแต่ผมว่า AC 130น่าจะพลิ้วกว่านะท่านผู้ชมประมาณนั้นอันนี้มันช้าๆยังไงไม่รู้นี่ลำนี้มาอีกแล้วเครื่องบินรุ่นอะไรมันอันนี้ผมไม่น่ามีนะลำเนี้ยดูดิท่านผู้ชมดูเขาเลี้ยวไปถึงนู่นแล้วดูผมยังโอ้ เข้ามาแล้วท่านผู้ชมยิง ยิงยิง ยิงโดนแต่ไม่พังสักทีวะ ยิงเครื่องบินจอดมันนี่ใครไม่รู้ จอดเครื่องบินอะไรเนี่ยยิงลงไปยิงลงไปเครื่องบินลำนั้นไปไหนแล้ววะยังไงมาแล้วตามตูดเรามาแล้วยิงพลุไปรอเลยแกจะมายิงฉันเหรอว่าเขาเอาลำใหม่มาเฉย ผมจำได้ผมยิงเลือดเขาลดเยอะแล้วนะ นี่เขาลำใหม่มาท่านผู้ชมดูดีกว่าเราจะใส่กระสุนได้เขาไปถึงนู่นแล้วโอ้โหผมพอแล้วท่านผู้ชม <laughs> ฉันไม่ไหวจริงๆกับเครื่องบินลำนี้มาถ้าใครอยากได้ก็อย่าลืมที่จะมาทำภารกิจกับเราดูดิถึกมากนะแต่มันช้ามากกว่าจะเลี้ยวได้โอ้โหดูพี่พลิ้วของเราโอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมเฮ้ยเขาจะไล่ยิงผมมาเนี่ยโอเคไปแล้วก็ผมไม่พายผมขอหลบคนนี้ก่อนโอ้แกไล่ยิงฉันฉันหลบตรงนี้ก็ได้โอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย